ตอนที่ห้า
เรื่องในวันนี้ ขอบใจเจ้ามาก
ข้าว่า ต้องขอบคุณคนอื่นมากกว่ากระมัง
เหมือนของข้าถึงเก้าส่วนก็จริง แต่ยังปิดบังเจ้าไม่ได้
มีแต่ข้าเสียที่ไหน
ไทฮองไทเฮาเหรอ
บรรยายอย่างแน่วแน่ซื่อตรงแต่ระหว่างตัวอักษรกลับเจอกลิ่นอายของสตรี วันนั้นใต้เท้าจางแนะนำเหยียนซิ่งสุดกำลัง บัดนี้นางกลับช่วยเหลือเจ้า ข้าว่า เรื่องนี้ประเสริฐยิ่ง
แล้วเหตุใดไทฮองไทเฮา
เจ้าแต่งได้ภรรยาดี ไทฮองไทเฮาคาดว่าคงใส่พระทัยเพลงกล่อมเด็กนั่น งานที่มอบหมายเจ้าก็ลำบากพอตัว เจ้าต้องระวังรอบคอบ
แน่นอน
ประตูเฉิงเทียน
โอ้ย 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 เออ โอ้ยโอ้ย ข้าคงเข้าใจฮูหยินผิดไปพอเกิดเรื่องยังนับว่านางมีน้ำใจ
ถึงนางไม่เขียน แล้วข้าพูดไม่ได้เหรอ นางช่วยสามีเพื่อบังหน้า จุดประสงค์ของนาง คือฉวยโอกาสรื้อคดีเฉินไปอี
นางกล้าหลอกใช้ท่านเชียวหรือ นางกล้าหลอกใช้ข้าแขนใจนัก
ช่างเถอะ นางอยากทวงความเป็นธรรมให้เฉินไปอี นางได้ลายมือข้ามาจากไหน
นาง เข้าห้องหนังสือผู้บัญชาการ
มีหน้าถึงลอกเลียนได้เหมือนนะ ดูไม่ออกเลย ว่านางจะปลอมแปลงลายมือเป็นด้วย
ผู้บัญชาการ นางแต่ฎีกาของท่านกลับไปเชื่อดีไหม
เก็บนางเอาไว้ ดูว่าจะเล่นลูกไม้อะไรได้อีก แต่มีเรื่องหนึ่ง ต้องจัดการทันที
จวนเสียนอ๋อง
เสียนอ๋องพะยะค่ะเสียนอ๋องพะยะค่ะแย่แล้วข้างนอกข้างนอกเออ
เสียนอ๋องเสี่ยวจ้งรับองค์การ
กระหม่อมเซียวจ้งรับองค์การ
ตอบรับบัญชาอานัตแห่งฟ้าบัญชาเสียนอ๋องเสี่ยวจ้งไปตรวจตรายังนครเฟิ่งเสียงเสียนอ๋องเสี่ยวจ้งเพียบพร้อมทั้งบุญบูเป็นปราชญ์ด้านการปกครองมีเมตตาธรรมเป็นสรณะหน้าที่ลุล่วงด้วยความแกล้วกล้าเปี่ยมคุณธรรมมอบสุขแก่ปวงประชาบัดนี้นครเฟิ่งเสียงประสบภัยแล้งต้องวางแผนบัญชาการด้วยอำนาจผู้แทนพระองค์จึงบัญชาให้เสียนอ๋องตระเวนตรวจรับหน้าที่ตรวจสอบเชิดชูบารมีแว่นแคว้นบำรุงขวัญชาวประชามอบหมายให้ดำเนินการ
กระหม่อมเซียวจ้งน้อมรับราชโองการ เออ เดินทางเมื่อไหร่
เสียนอ๋องพะยะค่ะ ชาวฮองไทเฮารับสั่งว่าเรื่องนี้สำคัญไม่อาจล่าช้าเสียนอ๋องเสด็จคราวนี้ให้องครักษ์ชั้นในคุ้มกันผู้บัญชาการเตรียมการแล้วเชิญเสียนอ๋องเสด็จอย่างวางพระทัย
ได้ ช่วงเวลาที่ข้าไม่อยู่ต้องดูแลดอกไม้พวกนี้ให้ดี เช้าค่ำอากาศผันผวนรดน้ำยามซื่อดีที่สุดโดยเฉพาะโบตันอาภรณ์หลวงของข้า
พะยะค่ะ
ไปเถอะ
เสียนอ๋องเชิญ
ไม่รู้ว่าฎีกาได้ผลหรือไม่
หูหยินหูหยิน หูหยิน ในวังส่งข่าวมาผู้บัญชาการออกจากวังแล้วท่านวางใจได้แล้วรีบเข้านอนแต่หัววันเถิด
ได้ ข้าขอรออีกประเดี๋ยว
ขอรับ
ฮูหยินน้ำแกงเม็ดบัวดื่มก่อนนอนเจ้าค่ะ
บ่าวผู้นี้ไม่คุ้นหน้าเลย ป่าไผ่บุรพาหลังจวน คารวะมหาเสนาบดี
คุณหนูหกเหยียนปราดเปรื่องเกินคนจริงๆด้วย
ก่อนนี้เซินตัวถูกจับเข้าวังจนบัดนี้ยังไม่กลับจวน หากใต้เท้าจะถามความคืบหน้าเกรงว่าคงมาเสียเที่ยวแล้ว
ข้ารู้ว่าเซินตู้ไปไหนวันนี้มาพบเจ้าเพราะข้าอยากรู้จุดยืนสกุลเหยียน
ข้าน้อยไม่เข้าใจใต้เท้าโปรดแถลงไข
หลังไทฮองไทเฮาได้ยินเรื่องเพลงกล่อมเด็กก็ทรงพิโรธรับสั่งโดยพลันให้เสียนอ๋องตรวจสอบการบรรเทาภัยพิบัติที่เฟิ่งเสียงยามเดินทางไม่ให้พาผู้ติดตามไปด้วยยิ่งกว่านั้นยังซ่อนเร้นเส้นทางออกตรวจตราอีก
ใต้เท้าเห็นว่า ไทฮองไทเฮาทรงสงสัยว่าเสียนอ๋องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เหรอพระองค์จึงลงมือกับเสียนอ๋องทว่า เสือร้ายไม่กินลูก
เขาสูงทางไกลหากเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็สายเกินแก้แล้ว ข้าขอถามเจ้าไทฮองไทเฮายึดกุมราชสำนักเพิกเฉยต่อการสืบราชวงศ์ฮ่องเต้องค์กรแซ่ใดพวกเจ้าสกุลเหยียนรู้แก่ใจหรือไม่
ข้าน้อยมุ่งแต่สืบคดีเรื่องในราชสำนักไม่อาจเข้าใจจริงๆยากจะรับหน้าที่ใหญ่หลวง
เฮ้อ ไร้เดียงสา ทั้งอยากเข้าราชสำนัก ทั้งยังพัวพันกับคดียังคิดวางตัวเป็นกลาง อย่าว่าแต่เจ้าคนเดียวเลยต่อให้เป็นสกุลเหยียน ก็ยากจะไม่เกี่ยวข้อง
ไทฮองไทเฮาใส่พระทัยต่อบ้านเมืองใต้เท้าอาจคิดมากไปแค่คดีต่อเนื่องกับเพลงกล่อมเด็กจะสร้างพายุใหญ่เพียงนั้นได้จริงเหรอ
พุทธองค์กลืนบาปเพลงนี้ช่างชั่วร้ายยิ่งนัก ว่าร้ายไทฮองไทเฮาครองบัลลังก์โดยมิชอบหากสืบสาวจริงๆจะมีเพียงเสียนอ๋องเสียที่ไหน
ใต้เท้าอยากให้ข้าทำอะไรกันแน่
ข้าส่งคนไปสืบแล้วตระกูลเซินใช้พิราบสื่อสารเพื่อถ่ายทอดคำสั่งและส่งข่าวเสียนอ๋องเสด็จครานี้พวกเขาจะต้องใช้พิราบสื่อสารเป็นแน่ เจ้าจงเร่งมือหาเส้นทางเสด็จให้พบ ถึงตอนนั้นไม่ว่าเซินตู้ คิดจะฆ่าเสียนอ๋องหรือปกป้องเขา เราจะได้เตรียมการล่วงหน้า
พิราบเหรอ
ผู้หญิงอยู่ในจวนตนเอง ฉะไหนทำตัวลับๆล่อๆเหมือนโจรก็ไม่ปาน
แน่ผู้บัญชาการข้าชะเง้อชะแงตั้งตารอท่านอยู่ตลอดท่านกลับมาตั้งแต่เมื่อใดไทฮองไทเฮาไม่ได้ลงโทษท่านใช่ไหมท่านทำข้าพะวงทั้งคืนเชียว
คุณหนูหกเหยียน ยายต้องเสแสร้งแกล้งดัด คิดว่าจะประจบข้าได้เหรอ
หากไม่ได้ผล ก็ช่างเถอะ
พอใจหรือยัง เป็นอาลักษ์กรมอาญาน่าจะรู้ว่าการปลอมแปลงฎีกามีโทษสถานใด ถ้อยคำไม่กี่คำของเจ้าสร้างเรื่องในราชสำนักมากมาย
ก็ตอนนั้นข้า ร้อนใจอยากช่วยสามีนี่ข้าไม่เคยเขียนฎีกาจะรู้ได้อย่างไรสิ่งใดควรเขียนหรือไม่ควรเขียน
ช่วยข้าเหรอ ใช้ข้าต่างดาบเสียมากกว่า
อ่าดึกแล้วน้ำค้างลงจัดเรารีบเข้าห้องพักผ่อนกันเถอะ เนี่ย